สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาทรงเปิดการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเก้า ซึ่งสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยต่างๆจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ภายใต้หัวข้อ นวัตกรรมวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อเป็นเวทีให้บูรณาการความรู้สู่การพัฒนาประเทศให้ยั่งยืน ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การประชุมประกอบด้วยการปาฐกถาพิเศษโดยนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาเคมี ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จากประเทศญี่ปุ่น และการบรรยายจากวิทยากรรับเชิญทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้มีการนำเสนอผลงานวิจัย สิบห้า สาขาวิชา รวมทั้งการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ของนักเรียนรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศด้วย เวลา สิบห้านาฬิกาสองนาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายนินนาถ ชัยธีรพินโย รองประธานกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย นำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน ซึ่งเป็นรายได้จากการจำหน่ายชุดเครื่องเขียน จากการจัดโครงการประกวดวาดภาพระบายสี Toyota Dream Car Art Contest ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา ในโอกาสนี้ผู้ชนะการประกวดร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าสยามดิสคัฟเวอรี่ทรงเปิดงานคิดถึงสมเด็จย่าครั้งที่ สิบเจ็ด ซึ่งบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดร่วมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์และบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้เพื่อร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย รวมถึงร่วมแสดงมุทิตาจิตในโอกาสที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมีพระชนษาร้อยปีจัดขึ้นภายใต้แนวคิดพระราชศรัทธาซึ่งจัดแสดงนิทรรศการพระราชจริยวัตรด้านพระศาสนาของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ทรงใฝ่ศึกษาพระธรรมอย่างลึกซึ้งทรงนำหลักธรรมทางศาสนามาเป็นแบบปฏิบัติในการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายบนพื้นฐานของความมีเหตุผลและการใช้ปัญญารวมทั้งทรงส่งเสริมการศึกษาและปฏิบัติธรรมทางพระพุทธศาสนาโดยโปรดให้จัดขึ้นหลายรูปแบบเช่นให้มีการปาฐกถาธรรมเป็นครั้งคราวให้มีการบรรยายธรรมซึ่งเรียกว่ารายการบริหารทางจิตทางสถานีวิทยุอสพระราชวังดุสิตและการจัดพิมพ์หนังสือธรรมทางพระพุทธศาสนาสำหรับพระราชทานแก่ข้าราชการและประชาชนทั่วไป นิทรรศการแบ่งออกเป็นสามส่วนประกอบด้วยพระราชศรัทธาซึ่งจัดแสดงหนังสือธรรมะในพระราชปรารภส่วนที่สองศิลปะเหตุผลจัดแสดงภาพถ่ายภาพวาดฝีพระหัตถ์บนจานเซรามิกแบบจำลองพระพุทธรูปเซรามิกฝีพระหัตถ์และส่วนที่สามปัญญาความรู้ที่ถูกต้องก็ทำไปในทางที่ถูกจัดแสดงหนังสือชุดรวมธรรมะพร้อมทั้งพระราชหัตถเลขาและเอกสารเกี่ยวเนื่องในการผลิตหนังสือชุดดังกล่าวนอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงตลอดจนหนังสือชุดรวมธรรมะด้วย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชอัครราชกุมารีทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขน วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรมโรงพยาบาลสัตว์ในการผ่าตัดสุนัขพันธุ์ผสมเพศผู้อายุ เก้า ปีที่เข้ารับการรักษาด้วยอาการเนื้องอกที่บริเวณหน้าท้องซึ่งก้อนเนื้องอกมีการยึดติดเนื้อเยื่อเกี่ยวพันบริเวณหน้าท้องและหนังหุ้มอวัยวะเพศต้องทำการรักษาด้วยการผ่าตัดเอาก้อนเนื้องอกออกรวมถึงตัดอวัยวะเพศที่มีการยึดติดของเนื้องอกและนำท่อปัสสาวะมาเปิดบริเวณหน้าท้อง ในการนี้ทรงใช้เทคนิคการวางยาสลบโดยการให้ยาสลบเข้าหลอดเลือดและดมยาสลบร่วมกับการฉีดยาชาเข้าช่องไขสันหลังเพื่อระงับความเจ็บปวดทรงเฝ้าติดตามสัญญาณชีพสัตว์ในภาวะสลบจนเสร็จสิ้นกระบวนการผ่าตัดและสัตว์ฟื้นเป็นปกติ
ผู้แทนพระองค์มอบถุงยังชีพพระราชทานช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี และพระนครศรีอยุธยา วันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายแผนวรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นผู้แทนพระองค์ นำชุดทานน้ำใจสภากาชาดไทยพระราชทาน พร้อมน้ำดื่มจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ชุด ไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ตำบลดงน้อย ตำบลเมืองใหม่ และตำบลบางคา ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอราชสาร จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ราษฎรที่กำลังเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ ที่จังหวัดชลบุรี สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายวัลลภพลอยทับทิม ประธานที่ปรึกษาและผู้ถวายงานโครงการสายใยรักแห่งครอบครัว เป็นผู้แทนพระองค์นำถุงยังชีพพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ชุด ไปช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลเกาะลอย ตำบลบางนาง ตำบลโคกขี้หนอน ตำบลหน้าประดู่ และตำบลบางหัก อำเภอพานทอง ในการนี้ได้ถวายถุงยังชีพพระราชทานแด่พระสงฆ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทานไปตรวจรักษาผู้ประสบอุทกภัยที่เจ็บป่วย และที่ตำบลจำปา อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสโปรดให้ศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์ดำรงเหรียญประยูร รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เป็นผู้แทนพระองค์นำถุงยังชีพพระราชทานไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์และมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัย รวมทั้งผู้สูงอายุและคนพิการจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ครัวเรือน ทั้งนี้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ได้เตรียมช่วยเหลือด้านการยังชีพแก่ราษฎรที่เดือดร้อนจากอุทกภัย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
ผู้แทนพระองค์เปิดงานวันปลาสวยงามแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสโปรดให้คุณหญิงขวัญตาเทวกุลณอยุธยาเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดงานวันปลาสวยงามแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมกับมอบถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดปลาสวยงามชิงแชมป์ประเทศไทยณห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์งามวงวานซึ่งร่วมกับชมรมผู้นิยมปลาสวยงามประเทศไทยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมศกนี้เพื่อเป็นเวทีของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปลาสวยงามในการแสดงผลงานการเพาะพันธุ์ปลาสวยงามตลอดจนแสดงสัตว์น้ำที่มีสีสันสดใสสวยงามรวมทั้งมีการประกวดพันธุ์ปลาสวยงาม สิบ สายพันธุ์ หกสิบสอง ประเภทชิงแชมป์ประเทศไทยถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารการประกวดจัดตู้พันไม้น้ำการโชว์จับจระเข้แข่งขันเกมตักปลาพร้อมทั้งมีการจำหน่ายพันธุ์ปลาสวยงามและอุปกรณ์การเลี้ยงปลาครบวงจรรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานจะนำไปสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
ประชาชนทุกหมู่เหล่าไปถวายพระพรสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่ตึกอนันทมหิดลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยวันนี้มีนักเรียนนักศึกษาประชาชนและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลไปลงนามถวายพระพรแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววัน ทั้งนี้แถลงการพระอาการประชวรฉบับที่สี่เมื่อวันที่ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมาคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานว่าสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงมีความดันพระโลหิตลดต่ำลงและอัตราการเต้นของพระหทัยผิดปกติตั้งแต่ตอนบ่ายผลการตรวจพระโลหิตพบว่าเม็ดพระโลหิตขาวเพิ่มสูงขึ้นเกล็ดพระโลหิตลดต่ำลงและมีความผิดปกติของการแข็งตัวของพระโลหิต ผลการตรวจการทำงานของพระยกนะหรือตับพบความผิดปกติเพิ่มขึ้นพระโลหิตมีภาวะเป็นกรด ผลการตรวจภาพรังสีคอมพิวเตอร์หรือ ซี ที สแกน ที่พระอุระหรืออกและพระนาภีหรือท้องไม่พบการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติ ทั้งนี้คณะแพทย์และพยาบาลได้เฝ้าถวายการตรวจและติดตามการรักษาอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
การเยี่ยมราษฎรเป็นพระราชกรณียกิจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมุ่งมั่นปฏิบัติ ทั้งนี้ด้วยต้องการทราบถึงความเป็นอยู่ของราษฎรทั่วราชอาณาจักร ติดตามได้จากวันนี้ของพ่อค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทรงไต่ถามทุกสุขของราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จณบริเวณวัดท่าตออำเภอมหาราชจำนวนมาก ในการเยี่ยมราษฎรทุกครั้งด้วยพระราชประสงค์ที่จะทรงหาแนวทางพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากความเป็นอยู่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะพักสักครู่ช่วงต่อไปกลับมาติดตามข่าวนอกลู่กับคุณพิษณุนินกลัดวันนี้คุณศศิชารัตนถาวรและดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ